สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ ไอ ที e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจากคำถามของสมาชิกนะคะ ในกรณีที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ เมื่อลาออกจากงานและรับบำเหน็จหรือบำนาญแล้ว จะสมัครผู้เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ทำได้หรือไม่ และจะกระทบกับเงินบำเหน็จหรือบำนาญที่รับอยู่หรือไม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูคำตอบกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูคุณสมบัติของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก่อนนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก็คือลูกจ้างซึ่งมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีบริบูรณ์ และไม่เกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ ถือว่าเป็นผู้ประกันตนนะคะ แล้วก็ในกรณีที่ลูกจ้างซึ่งเป็นผู้ประกันตนอยู่แล้ว เมื่อมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์และยังเป็นลูกจ้างของนายจ้างอยู่ ให้ถือว่าลูกจ้างยังเป็นผู้ประกันตนต่อไปนะคะ ต่อมาเรามาดูคุณสมบัติของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า คือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นี่แหละค่ะ ที่จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนนะคะ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงหรือสิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างนะคะ มีความประสงค์จะเป็นผู้ประกันตนต่อนะคะ โดยแจ้งความจำนงที่สำนักงานประกันสังคม ภายใน หก เดือนนับแต่วันที่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะคะ จากคุณสมบัติผู้ประกันตนทั้งมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า นะคะ เราก็จะได้คำตอบของคำถามที่ถามว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ เมื่อรับบำเหน็จหรือบำนาญแล้วสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ทำได้หรือไม่นะคะ คำตอบที่ได้นะคะ สมัครได้นะคะ ภายใน หก เดือนนับจากวันที่ลาออก หรือล่าสุดมีมติครม.นะคะ ให้สมัครภายใน สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยในกรณีที่เราเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่สิ้นสุดสภาพการเป็นลูกจ้างแล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็ยังสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้นะคะ โดยกำหนดสมัครถึงภายใน สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ต่อมาเรามาดูว่ากระทบอะไรไหมนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูเงื่อนไขการเกิดสิทธิกรณีบำเหน็จชราภาพนะคะ หนึ่ง ต้องจ่ายเงินสมทบ ไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะคะ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงก็คือลาออกจากการเป็นลูกจ้างแล้วนะคะ สาม มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์หรือเป็นผู้ทุพพลภาพถึงหรือถึงแก่ความตาย อันนี้เป็นเงื่อนไขการเกิดสิทธิกรณีบำเหน็จชราภาพนะคะ ดังนั้นในกรณีที่เรารับบำเหน็จแล้วนะคะ เราจะกระทบไหมเมื่อเราสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า คำตอบที่ได้คือไม่กระทบต่อการรับบำเหน็จนะคะ แต่แนะนำให้ได้รับเงินบำเหน็จแล้วค่อยสมัครนะคะ ซึ่งเราก็จะมีระยะเวลาในการสมัครภายใน หก เดือน นับจากวันที่ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูในกรณีของบำนาญบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาทบทวนเงื่อนไขการเกิดสิทธิกรณีบำนาญชราภาพกันก่อนนะคะ หนึ่ง ต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ไม่ว่าระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนจะติดต่อกันหรือไม่ก็ตามนะคะ มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะคะ จากเงื่อนไขการเกิดสิทธิกรณีบำนาญชราภาพนะคะ เราก็จะมาดูว่ามันกระทบอะไรไหมนะคะ เราก็มาอ้างอิงกฎกระทรวงหลักเกณฑ์วิธีการระยะเวลาและอัตราการจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ซึ่งจากข้อ สาม วรรคสองนะคะ ระบุไว้นะคะว่าให้งดการจ่ายเงินบำนาญชราภาพแก่บุคคลตามวรรคหนึ่งตั้งแต่เดือนที่กลับเข้าเป็นผู้ประกันตน นั่นแสดงว่าในกรณีที่เรารับบำนาญอยู่ทุกเดือนทุกเดือน และเราต้องการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ เมื่อเราตัดสินใจที่จะสมัครภายใน หก เดือนแล้ว เงินบำนาญที่จ่ายทุกๆเดือนนะคะ ก็จะงดการจ่ายบำนาญชราภาพไปเลยนะคะ สำหรับในกรณีที่ใครที่รับบำนาญอยู่และต้องการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เงินบำนาญก็จะถูกงดการจ่าย และจะจ่ายอีกครั้งเมื่อลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มาตอบคำถามของสมาชิกในรายละเอียดตามที่ได้ตั้งคำถามมาแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ และเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ